โอ้ยาพันเปิ้นมาลีลอยเมยนะ
อันนั้นตู้ฟ้ากับเปิ้นมาเนาะ
นำเด้นำมา
ในโลกตู้ฟ้าเปิ้นนะ
วันนี้ฟ้าเปิ้นนะ อืม
ก็หลามเนาะตู้ฟ้าเปิ้นนะ
อืม
สารป่วยสิเลยผมเจมันมีตู้ฟ้าแดงอยู่ ไปอย่างนั้นนะ
อันนะ
นี่ก็สิลำนะ
บีไปกัน
ตอนนี้
อ๋อโลโลโล
สมเอากันคืนนั้นนี่ เออ
โอ้กุนมีแหล่เนี่ยโอ้ แล้วบ่อยแบบมี
มันบ่อยนะ
เจ้า
มันมันเลยบ่อยกว่าเลยเนาะ เลยบ่อย
ดินเนอร์ปุ่นก็เป็นไปนะ
โอ้ได้บุญมันเลิกเดียงได้บุญเลยบุญมันเลย
อันเซมกสีเหลืองที่ไหนโอ้โหขอลายเตะเลยนะ
เขาเห็น
มันเป็นกลุ่มของมันนั่นนะ เฮ้ยกาวัดมันก็ยังกันเลยเออดีมันก็ดีนี่ มันดูดู
อย่าหันอย่าหันนี่
อองซันแต่ยนี่
อ๋อจีจ้องเลยนะ
เจ้ามันมีอ่ะ
อองเช่นอองเช่นตาหยวนนี่ ใช่ไหม จีจีจ้องมี
ของฉัน มันเป็นของตู้ฝ่านี่กันนะก็ว่าเนาะ
อืม
การตู้ฝ่านี่มันมา
อ่า
ตั้งนานเออ
ก็จะจื้อนี่มันเป็นนี่มันเป็นการของตู้ฝ่าเนี่ย
เขาก็มาโลนั่นนะเจ้า
มาหานะก็มีมี
ก็ยิ้มกินนี่อ่ะ เออก็มันก็ได้
บ่เป็นคนเฮาก็เปิดประตูไปนั่นเขาเขายังเปิดประมาณเหมือนเฮาอ่ะ
กะ
มันแก
อืม
ฮัลโหลกา
ลอยมาลีลอยเมือนตั้ง
โอ้
เฮ้ย อันนี้น่ะอย่างอ่ะเปิ้นว่าก็มัน รถรถติดอันเปิ้นว่านั่นน่ะก็ไปเลยไปที่ไหนน่ะ
อ่า
ก็ก็ดังน้ำกาได้ความจังกาเลยจังนี่
อ่า
นำสินี่
เออก็เลยไปที่นั่นรถติดอันเปิ้นว่านั่นน่ะที่ไหนน่ะรถติดน่ะ
เด้อ
โอ้คำเดียวคำรายการเนาะ
โอ้
ก็ไปไว้น่ะที่ไหนน่ะ
โอ้
อ๋อ
คนมันด้วยฟังว่าไอ้
รถติดติดติดน่ะ
เบิ่งมา
ฮัลโหลจำดังยัง
เมื่อตอนแรกฮะตะกุยเมื่อตั้งไฟใส่อ่ะ
กูกูมาว่าไม่ใช่เดี๋ยวไปเอาเอาเอาอย่าเดี๋ยวเอาไปกันเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวโกมันไปจำดังเนี่ยไปตั้งหลังกูกูเลย
ไปเมื่อบุญ di pun mila no hari kata di pun hari ya yo din dia.
ฮะ เดี๋ยวโกนั่น
ไม่ที่ไม่นะ
โอ้กาบ่หอบแล้วนะน้องนี่
เฮ้ยปัญหานี่มันคือมีปัญหาแล้วนี่
กำโกนี่ดี ตีล่มเนาะ โอ้ยเหี้ยแม่งโคตร คุมอ่ะ
ตู้คนนำที่นี่ที่คือว่านี่
คือโย่
คือเด้อเรื่องอ่ะ
คือเป็นตึ้งเออว่ะจากเขาเนี่ย